สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแอดมินไอนะคะ เจ้าของช่อง ไอชร์สตาชาแนล นะคะท่านผู้ชม วันนี้นะคะมินก็มาตามต่อนะคะ ตามต่อตัวเลขคุณยายนะคะท่านผู้ชม ซึ่งมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ถามหาเลขคุณยายนะคะว่า แอดมินไปตามต่อให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมานะคะท่านผู้ชมเนาะ ในคลิปที่แล้วนะคะ มีหลานพระภูมิเจ้าที่นะคะสามตานะคะมาหาคุณยาย คุณยายก็ตีตัวเลขให้เนาะท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาฟังต่อนะคะว่า
สองศูนย์เจ็ด สอง ศูนย์สอง
ฮะ
ศูนย์สองเจ็ด
เจ็ด ศูนย์
งวด
ศูนย์สองเจ็ด
สองเจ็ด
ที่ผ่านมา
ศูนย์สองเจ็ดแต่ว่าคุณยายตีได้หอดศูนย์หาน
อืม
อ่า
ำแต่ว่าที่ป้าน้อยก็โทรไปบอกพ่อว่าเป็นสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
บัดนี้ศูนย์หาผัน
ตัวตรงเลย
ศูนย์หาผันว่าบอกพ่อเที่ยงบัดนี้ท่านผู้ชม
เออศูนย์ห้าเพิ่นบ่บอก
ศูนย์หาว่าบอกพ่อย่อมบอกบอกแต่ว่าบอกตัวสามตัวเป๊ะเลยบัดนี้
ขันทั้งล่างทั้งบนแห่งคักเนาะ
เออ บ่ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคลิปที่แล้วนะที่ว่าคุณยายเพิ่นไปให้สามศูนย์ศูนย์สามหยังจังซี่ก็บอกมาตามต่อ
สวัสดียัง
โอ
ก็เลยมาตามต่อให้คุณยาย
สวัสดี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พอเทือง
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีจ้าลูก
เออ
อ่ะวันนี้พอดีมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งเพิ่นฝากเงินมาซอย สื่อสารสื่อสารให้พระพุ่มเจ้าที่เนาะครับเนาะโดยพระเที่ยงก็จะมามอบให้คุณยายครับเป็นเงิน ห้าพัน บาทนะครับ ห้าพัน บาท ที่ เอฟ ซี ท่านนี้ท่านบอกว่าเอาไปซอยไปซอยคุณยายสื่อสารเด้อให้ให้พระพุ่มเจ้าที่เพิ่นแน่
เราเราหมานแห้ง เราหมานอยู่บ่
ก็บ่ฮู้จักคือกันเพิ่นนั่นฝากมา ห้าพัน บาทบ่สอบ่ซัก
เพิ่นเพิ่นกะสิหมานอยู่แล้ว
เออบ่สอบ่ซักเอาจะมอบให้
นะ
อ้าวถ้าถ้าเพิ่นบ่มาเพิ่นก็บ่ฝาก
คุณยาย เอาถ่ายลงต่ำๆ
เพิ่นสิฝากให้
เอาเป็นจะให้มอบให้คุณยายเลยนะครับ ห้าพัน บาทเนาะครับผมคุณยายเพิ่นฝากมาซอยสื่อสารเด้อครับสาธุสาธุ
ให้ให้ได้อีก
บวงสรวงจะแม่ตะเคียนเนาะขึ้นไปสำนักสงฆ์คณะข้ามาหาลุงต้อมอยู่ที่ผู้สารปูเจก วันนี้ที่พลาดบ่ได้ก็คือคุณยายครับผมคุณยายนี่โอ้ตรงเป๊ะคักงวดที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมสองเจ็ดศูนย์แต่ว่าโอ้ย
มา เออ
สั่งป้าน้อยอยู่ป้าน้อยบ่บอกศูนย์หาอีกคุณยายแปลให้ตรงเป๊ะตรงเป๊ะ
<laughs> เสียดาย
ว่าจะศูนย์หาศูนย์หาอยู่ใช่
โอ้ยสันเมนทั้งบนทั้งล่างเลยท่านผู้ชมรวยกันอย่างคักเลยรวยยกซ่องเลยผ่านง้วดที่ผ่านมาเนาะแ
คนละบ่โทษ เอ ย
<laughs>
ต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับท่านผู้ชมเนาะ
เอามา
มารวยงวดนี้
บ่เป็นหยังครับเขาเอารวยงวดนี้ครับเพราะว่าคุณยายบอกว่ามีแล้วครับมีให้แล้วงวดนี้ ชัดๆเอาไปถามกับคุณยายครับท่านผู้ชมเนาะถามกับคุณยาย
คุณคุณยายฝันยังคะ
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝันว่าหมอสามตาน่ะมา
เอา
เอามาซ้ำตามมาอีกแล้ว
มาอีกบอกคุณยาย
มาเก้าที่บอก มันบอก
เพิ่นบอก
ถ้าถ้ามันบอกมาย้ำอีก
ครับ
ก็คือตัวย่ายแฟน
ตัวไหน
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
กับสามศูนย์ศูนย์เด้อ
สามศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์ศูนย์นี่แหละ โอ้ยบอกแล้วขนหัวของ คือได
ถือใดครับผมอย่าให้ย้ำนะครับถือ
น่ะ
เลขล่างศูนย์สี่หนึ่งสี่
ใดว่า
ค่ะ
เลขล่างยังไงสอง
ฮะ
อยากอยากทราบอยากทราบค่ะ
ตัว
คุณยายว่า อันศูนย์สี่กับหนึ่งสี่นี่คุณยายไหนมาแต่ไสคะ
นี่ตัวนี้แหละ
โอ้เพิ่นมาบอกคือเก่า
คือเก่า
เพิ่นเพิ่นมาบอกว่าจังไดบ้างคะคุณยายเล่าให้หนูฟังแหน่
นี่บอกเป็นตัวตัวละ ศูนย์สี่หนึ่งสี่
ศูนย์ ศูนย์สี่กับ
ล่าง
สี่หนึ่ง
นี่นี่คือเลขล่างงวดนี้แม่นบ่คะศูนย์สี่หนึ่งสี่
งวดนี้งวดนี้งวดนี้
เป็นเป็น
<laughs>
เป็นผู้พระภูมิหรือว่าแม่น
พระภูมิลูก
หรือหลานเพิ่นมาบอก
หลานชาย
หลานชายมาบอกคือเก่า
บักสาม
อ๋อ
บางหันก็มันแหน่
อ๋ออ๋องวดที่สองเจ็ดศูนย์นี่กับเพิ่นบอกมาบอกคุณยาย
ใช่
อ๋อแดน
ลูกชายเพิ่น
ฝ่าแดนมาบอกอยู่แต่ตีสี่เนาะคุณยายเนาะ
ยายยาย สัมผัสกันดีคืออย่างตัว
ใช่ใช่ สิแม่นอยู่ดอกครับท่านผู้ชมเพราะว่า
ทีนี้
หลังจากที่หวยออกมาแล้วบัดนี้เพิ่นก็มานั่งคุยกับคุณยายเอาตาที่สามเอาเว้าให้ฟังแหน่คุณยายเว้าให้ฟังแหน่เพิ่นเอาเฮ็ดจังไดก็
เพิ่นเอาตาสามตามาให้เบิ่งยายเคยเห็นอยู่บ่เพิ่นว่า
เอาตาสามตามาอ้าง
ยายเคยเห็นบ่ตาสามตาม มันก็เลี้ยงกัน
เรียกกันเลยบอกครับ
เลี้ยงกันเลยอืม มันก็มุ่นเนาะตา
ค่ะ
คือลูกแก้วตาแมวเหลือง
อ๋
อืม
อ
เบิ่งคักแล้วบ่เพิ่นว่า สงสัยเพิ่นสิให้แปล คันบ่ให้แปลก็คือ ไก่มือเด้อ
ครับ
เดี๋ยว
แน่แล้วสี่หนึ่ง
ถ้าบ่ได้มา
สี่หนึ่งสี่ศูนย์นี่ดิ
นั่นนี่เพิ่นก็บอกคือกันในกลาง
เพิ่นเพิ่นได้มาบอกเลยบอก
มาบอก
อืมโอ้เพิ่นบอกงวดนี้เพิ่นมาบอกแล้วคือเลขลางสี่หนึ่งสี่ศูนย์แม่นบอกคุณยาย
เมื่อคืนนี่ล่ะ นั่นล่ะ
เนาะ
นั่นล่ะ
ผมก็สิเข้าใจบ่ผิดเนาะคือเพิ่นมาบอกแล้วสี่หนึ่งสี่ศูนย์เป็นเลขลาง
อ่า
แต่ว่าคุณยายว่าแปลให้น่ะเป็นสามศูนย์สามหรือว่าสามศูนย์ศูนย์เป็นเลขบน
บน
อ๋อเอาเข้าใจเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
บน เลขบน
ครับอ๋อ
โอ๊ยขนหัวลุก
<laughs> คนหัวลุกคุณยายคนหัวลุก
คือกันล่ะ นั่งก็ว่าหัน บอกว่าได้กับ ขนหัวต่าง
เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมา
แสดงว่าเลขเพิ่น
อ๋อแสดงเลขมันเข้า
เขา
ครับจังได๋กับตัวนี้แน่นอน
ในใจเด้อคันเพิ่นบ่มาอีกน่ะ
ครับ
แน่นอน นี่ล่ะ
สามศูนย์สามนี่ก็คือเลขบนแม่นบ่คะคุณ
ก็
บนกับสามศูนย์ศูนย์นี่
ยาย อ๋อสามศูนย์สามกับสามศูนย์ศูนย์
ใช่
นี่คือเลขบน
ยายจ๋ายายจ๋าหลานจะ
บน
ส่วนล่างนะคะท่านผู้ชมคือสี่หนึ่งสี่ศูนย์นะคะท่านผู้ชม
มาครับ
ขวดเดียวก็ไปเยี่ยว นู่นเด้อไกลๆเด้อ
แต่ความเป็นจริงเพิ่นก็เพิ่งมาบอกสี่ศูนย์กับสี่หนึ่งเนาะคุณยายเนาะงวดนี้เนาะ
บอกบอกเมื่อคืนแม่นบ่ครับ
นี่นะ ขึ้นนี่
เพราะว่าเพราะว่ามามื้อนั้นเพิ่นก็แค่เอาตามาอ้างซื่อๆเนาะมาอ้างคุณยายซื่อๆว่าเพิ่นมีสามตา
ตามมาอ่าง อาจเพิ่นสิมาบอกเลขก็บ่จัก
อืม
เพราะว่าเคยเห็นตาสามตาอยู่บ่
อืม
โว้ยแต่หัวขวนมันน่ะเนาะใครสิเคยเห็นตา
ครับ
ต้องตรงนี้ตรงนี้เจตนาเป็นอย่างอื่นล่ะจังสิโซ่เอา
สามตาเนาะ นั่นแหละ
เออ
อืม
ดึงกระโปรงขึ้นอย่างนี้
ตาสามตาม
ไม่ต้องดึงลงค่ะ
โอ้ยหัวตามึงสมาแปลกบ้านแปลกเมืองแน่คือมึงมึงคือมีสายตาทิพย์มันว่า
โอ้ตามที่เพิ่นว่า
อืมมองเห็นหยังเห็นหมดมันว่า มันมา
ครับ
มายายมามาเมื่อคืนที่เพิ่นมาบอกอ่าสี่
ก็บักนี่ล่ะ
สี่หนึ่งสี่ศูนย์นี่เพิ่นมาว่าจังไดเนี่ย
เหตุลาง
เพิ่นมาบอกซื่อๆนี่เลยว่าตัวนี้เลขล่างซื่อๆนี่เลย
ว่า ว่าชื่อ ว่าชื่อว่านี่ล่ะเลขลาง ลางข้างบนก็ชื่อไว้นั่นเลยเนาะ
แม่นคุณยาย
แม่น
โอ้ย
แม่น
ซื้อให้เป็นเด้ซื้อเลขซื้อบ่เป็นบ่ได้เด้
แม่นนี่ล่ะ นะ
แม่เอามานี่ย่าใส่ให้
ครับ แม่นความคุณยายเลยครับท่านผู้ชมเฮาต้องซื้อให้เป็น
ซื้อให้เป็น
บ่แม่นว่าเพิ่นบอกแต่ว่าเลขลาง
อืม
ก็สินำแต่เลขลางบ่หาไปร้อยบนบัดนี้โอ้ยเนาะ
ก็สิซื้อแต่เลข โอ้ยอีนี้แล้วยายซื้อเป็นได้ยายจังถือสูงวดเอาอืม
ครับ หอนเครื่องหอนปั๊บเพิ่น
เออ
ไปแล้วล่ะไปแล้วแล้วล่ะ
เมื่อเช้ากูเก็บมา
จะฝากก่อนคุณยายจะฝากก่อน
เพิ่นอยากหูเลข
ผู้เจก
จะฝากด้วยคุณยายเอา
ว่าแต่โควิดไปเจอกระทั่งโควิดนี่เอา
เป็นหยังกับคุณยาย บอกไม่ก็
เมื่อเช้ากูเก็บมา
บ่มีเว้นจ้ะ
ผู้เจ็บคนมาหาบอก
มาเพิ่นเพิ่น
พี่น่ะ
มาเพิ่นก็
ลอยเป็นลอย
มานั่งมา ขันเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็เฮ็ดโอ้คือสิได้เงินเยอะแท้เพิ่นว่าเพิ่นว่ายาย
มาทวงยาย
เพราะเพิ่นเพิ่นท่วงยาย
แต่ว่ายายซื้อไว้แล้ว
โอ้แสดงว่างวดนี้คือสิมาเลขคุณยายอีหลีเนาะ
อัน เพิ่นว่าเลขอยู่กับคุณยายปูเจกมากมื้อเช้า
บ่
สามตัวยกคุณยายคุณยายสิได้เงิน
ถามถามไอ้น้อยเจ้
อ๋อ
หลาย
อืม
เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้บอกเลขเลขมื้อเช้าเพิ่นมาบอกว่าเลขอยู่กับคุณ
เพิ่นอยากหู
ก็
ยาย
เลข
บอกง่ายๆเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นถือกันกับพระภูมิเจ้าที่นี่
เลขอยู่กับยายนะ
คือเพิ่นสื่อสารกัน
เนาะโปรเจกต์เนาะ
อยากมา
ครับผม
อยากมาอยากมา จนจนว่าให้
ครับ
ย่านบ่พามา มื้อเช้า
เสียดายเนาะ จะเป็นนัดไว้ซะเนาะ อะไรจะหนูอะไร
แม่ไม่ไม่ใส่กระโปรงเลยคุณยาย
ทำไมไม่ใส่กางเกงใส่กางเกงหรือยัง
อ๋อสงสงสัยงวดนี้คือสิอยู่นำคุณยายอีหลีแหละเนาะ แต่ว่าจากที่ อันหลายๆที่เราไป หาตัวเลขมาเลขสี่นี่มาแรงนะ
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเลขได้แล้วเพิ่นว่าปูเจกว่าบ่ได้ถาม บ่ได้ถามเรื่อง จ่องตะจ่องตะมีใหญ่
มักม่วนนี่แหล้วเนาะ
ทำเหมือนเลยเนาะ
อืมสิไปมักตัวใด
ศูนย์สามศูนย์
นั่นล่ะ
สามศูนย์ศูนย์
นั่นแหละ
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
ยายบ่ได้มัก ผู้ใดเด้อเว้าจั่งใดก็ช่างเด้อ
ค่ะ
เชื่อ
อัน
เชื่อยาย
ขอขอใหม่ค่ะคุณยายอันพระภูมิเจ้าที่ร้านพระภูมิเจ้าที่อยู่นี่ที่ว่าเพิ่นเพิ่นสิให้เลขนี่ค่ะเพิ่นให้จักงวดคะคุณยาย
เป็นเหี่ยวบ่ให้ก็บอก โบลางถึงจะเห็นบ่เป็น
ขอคนสามงวด
สามงวด
อันนี้
นี่งวดสอง
งวดสอง
งวดที่สอง
โอ้ยใกล้แล้วตัวสั่น
<laughs> โอ้
มันสิหมดแล้วตัวนี้คือขอหน่อยได้ยาย คือขอเพิ่นหน่อย
จักแล้ว
โอ้ยบ่แน่ได้บ่ดีสามงวดเอาตรงๆนี่ก็รวยเละเลยเบิดสองอะ
เออขอ ขอตอบ โอ้ย รวยแล้วอย่ามาบ่รวยเด้อ
ครับ
รวยเละนะ
อืม
อืม เนี่ยพอปูเก็บเพิ่นสิมาบ่โหเงินล้านอยู่นี่ตัวเพิ่น
บ่แม่นคุณยายสิได้รางวัลที่หนึ่งบ่
บางแน่ยายรอให้เขามาขายรางวัลที่หนึ่งบ่ทันเห็น ยายสิซื้อ
<laughs>
เออ
บ่เห็นยาย
เงยเดี๋ยวเพิ่นก็มาแหละคุณยาย เพิ่นก็อาจจะคัดหาตัวเลขดีๆมาให้คุณยายซะก่อน
มันล่ะ ยายรอ
โอ้โหนั่นเห็นบ่
อืม
ข้างบนรับรู้แล้วคุณยายเออ
<laughs>
โอ้ฝ่าห้องเสียงหนักแน่นเลยดีอีหลียายมาอีหลีครับ
อืม
อืมมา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 
เออ
โอ้ยสาธุ สาธุ
ผู้นั่งคนยัง
เพิ่นรับรู้ละจึงได้จึงได้ก็มา
ครับอืม
เออคักไป
ฟ้าเป็นพยานรับรู้เรียบร้อยเนาะ
<laughs>
นะครับอย่าเว้าเรียนบอกหัวเลยไม่อีหลีเนาะ
เว้าอีหลีแหล้ว
เออเว้าเรียนหัวหัวบ่ได้เลย
ยายบ่เว้าเล่นเลยยายแฮ่งซื้อเด้อ
กระจักแล้วมาบอกยายไอ้ยังก็สอง
ยายนี่ก็ซื้อเด้อ
สอง
ค่ะ
เห็นคนสวยไม่ได้นั่นแหละ
ศูนย์เจ็ด แต่มีคนไปบอกสองเจ็ดศูนย์เนาะ
ข้างพี่ไอ้อะ
อืม
เออท่านดี
มือเตี้ยบองปาก
นั่งลงนั่งลงข้างที่นั่นแหละ
เออ อันยายเนี่ยบอกว่าเขามาบอกสองศูนย์เจ็ด
สองศูนย์เจ็ด
เออแต่คนโทร
เอ็ดผมคือเพิ่นนี่
ศูนย์เออศูนย์สองเจ็ด
ไปบอกไอ้เทื่องนี่ เออ
บาทอีนี่มันโทรบอกคน
เออสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์เรียก
เพิ่นบงปากเพิ่นบงปาก
มันบองบองปาก
อืม
เพิ่นบงปากเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นบอกผิดกับคุณยายเพิ่นก็เลยบง
เออ
อืม
สงสงสัยคุณยายจำผิดน่ะนะ
ปากให้
อืม
แม่นอยู่
บอ ยายยายบอกหลานหลานจำผิด
อื
โอ
ม
อื้
ครับ
ม
มาบอกฝ้าวมาบอกยาย
อ๋
อืม
อ
อืม มันบ่ฝ้าวมันก็สิสองเจ็ดศูนย์
อ๋อครับเพิ่นก็เลยไปบงปากป้าน้อยไปบอกผมเนาะวันนี้เนาะเป็นสองเจ็ดศูนย์เนาะ
โอ้ย นั่นแหละ
สองเจ็ดศูนย์
อ๋อตรงเป๊ะเลย
พอเที่ยงพันบ่บอกแม่
ว่าไปโดยบ่ฮู้โตเด้
ผมกับ
ลืม
ให้ เอฟ ซี พ่อฟ้าจะไล่ผมก็ลืมบอกเพิ่นบัดนี้ครับลืมบอกยี่ดี
โอ้ย
ผิดตัวนี้
งวดนี้แหละค่ะคุณยายรวยรวยกันงวดนี้เอาเงินงวดนี้
งวดนี้ล่ะ ครับผมแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรออีกครับท่านผู้ชมเพราะว่าคุณยายก็มันก็บ่แน่ครับจังหวัดที่ผ่านมานี่เนาะ
อยากให้สร้างบ้านนะว่าบ้านหัวอยากให้สร้างบ้าน
อ๋อโอ้ยขอบคุณหลายๆครับคุณยายขอบคุณหลายๆครับสร้างอะไรมันหันหลังคาหัวครับผมเนาะหลังคามันหัว
อืม นั่นล่ะ
ครับโอ้ยขอบคุณคุณยายหลายๆครับผม ครับท่านผู้ชมต้องรออีกเด้อครับเพราะว่า
เพิ่น
จัง
ยายนี่เพิ่นแฮ่งสงสารคนเลยแฮ่งซื่อตรงเลย
แม่นแม่นบอกครับ
ซื่อแหละอืม อีหลี
ครับโอ้ยสาธุเด้อพระภูมิเจ้าที่เด้องวดนี้เด้อให้ลูกให้หลานอีกสองงวดให้เด้อ ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภให้พา เอฟ ซี ได้มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนแน่เนาะ
สนุกไหม
แม่น
จะได้พากันเฮ็ดกันสร้าง
ใช่ อืม
จะได้มีทุนมีฮ้อนไว้ไปต่อ
แม่น
สู้กับภัยโคโควิด
อืมอืมโควิดไปหาจังไหนเนาะ
หล่นแล้ว
แฮ่งบ่อันนี้
ครับผม
โควิด
ครับครับขอบคุณหลายๆครับคุณยายครับผมใช้ข้อมูลเดี๋ยวเดี๋ยวจังไหนผมสิมาอีกกันหนึ่ง
เพิ่นเพิ่น
มาอีกเด้
เด้อ น่าเดี๋ยวบอกคุณยายบอกแล้วครับตอนนั้นก็เที่ยงมาอีก
นะท่านผู้ชมคุณยาย คุณยายบอกว่าให้มาติดตามอีกนะคะท่านผู้ชม
อย่าน มันหาหาเปลี่ยนแปลง
เพื่อ
ครับมันคืองวดหนึ่งหันนอก
แมน
งวดมันหันเห็นบ่
พลาดได้บัดนี้ เอฟ ซี หายพร้อมได้กับ
อืม
บ่ได้
อืม
ครับผมเดี๋ยวผมสิมาอีกครับท่านผู้ชมจังไหนสิมาอีกดอกขอบคุณคุณยายครับผมที่ให้
อืม
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ
ข้อมูลเนาะ
ใครที่ชอบนะคะ มินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง ไอชร์สตาร์ชาแนล นะคะท่านผู้ชมก่อนจบคลิปนะคะ เดี๋ยวมินก็จะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าเมื่อคืนนะคะ หลานพระภูมิเจ้าที่นะคะ มาบอกคุณยายนะคะ วิ่งมาบอกเลย สี่สิบ กับ สี่สิบเอ็ด นะคะ เลขล่างนะคะท่านผู้ชม ส่วนเลขบนนะคะสามศูนย์สาม กับ สามศูนย์ศูนย์ นะคะ แต่ว่าคุณยายบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ต้องรอ
รอก่อน
รอฟังอีกช่วงใกล้ๆเลขออกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมินก็จะมาติดตามให้อีกครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบนะคะท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ